สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางมาชมช่องของผมและเพื่อนๆที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ
เกมเนี้ยเร็ว
สวัสดีนะครับ
เป็นอะไร ตุ๊กตาเมื่อกี้นี่เขียว
คลิปนี้อาจจะมีคำพูดที่หยาบคายไปบ้าง ยังไงก็ต้องขอประทานโทษนะครับ
ไหน เออ มันคืออะไรอะเอาอะไร อ่ะ หอม ไม่ไม่ไม่ก็บอกให้ เออเบอร์ผมให้มือฉมังเขาเล่นนะเราไม่มือฉมังเขาไม่เล่นนะ พี่ก่อนนะครับพี่ก่อน คนไทยคนหนึ่งนะพี่ก่อนมีพี่ก่อนคนหนึ่งนะ ด่านต่อไป จะเป็นด่านอะไร และตัวผมนั้น จะเจอกับปีศาจตัวไหน เชิญชมได้เลยครับ <laughs> เจ็บคออ่ะ <laughs> คุณบอกตรง สิ่งก่อสร้างชั้นใต้ดินห้องทดลองแห่งชาติเมืองฮอกกินไอ้ฮอกฮอกกินฮอกกินฮอกกิน โอ้เห็นเครื่องนี่ อุ้ยตกใจแม่งเฮ้ยกา สาดนี่
อะไรนะไก่
กากากา ไอ้อยู่ใกล้ประตูทางออกเลยนี่ว่า ทำอย่างเงี้ย
ดูเรา ไม่หรอแล้วครับ
ไม่รู้อ่ะดูก่อนดูก่อนดูก่อน มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็อุ้ย เอ้ย perfect
ออกมา แต่ตัว
คือมันได้ยินเลย
ออกออกออก
ออกอะไรอะ
เนี่ย
ออกจากเกมเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> มึงออกอะไรล่ะ นาย
ใจมันเสียใจวะ
ไม่มีนี่ไม่มีนี่
แล้ว เสียงหายใจน้องอ่ะ
Perfect Cool อืม มึงเฮ้ย ก็บรรยากาศเงียบๆอย่างเงี้ยซ่อมเครื่องอยู่สักพักนึงมีเสียงโผล่ขึ้นมาใช่ฮะ เออดิ อืม มึงไปเครื่องอื่นก็ได้มั้งเอ้ยโอ้โห กูก็ดีใจอยู่มึงรักกูกันนะโอ้โหมาอีกคนนะมาเสริมนะมึ <laughs> งจะมาทำไมแล้ว เอาเอาเครื่องนู้นแล้วไงข้างหน้านู้นนะ ดิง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  ดิงดิง มีสองอย่างคือเขาเล่นเขาเล่นอ่อนให้หรือว่าเขา เขา <coughs> เรียกว่าไงนะอุ้ย เสียงไม่เสียง ไม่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 พอกูหันด้านนี้กูได้ยินเสียงพอหันด้านนี้เสียงหายคืออะไรวะ เมื่อกี้จะหันหน้าไปไอทางอื่นแม่งมาให้กดพอดีกูต้องหันหน้ามาพอดีเลยโอ้โห ด่านนี้มันก็ยากอยู่นะ แต่ว่าเราหากันยาก ทั้งปีศาจทั้งคนเล่น
ตอนแรกๆ
ไม่ได้ยินค่ะ อ้าวโดนแล้วหนึ่งเว้ย
ไม่มีมีเสียง
พี่แอดโดนแล้วหนึ่ง <coughs> พี่แอดพี่แอดเคยโดนแล้วหนึ่งนะครับผมโดนแล้วโดนโดนแล้ว เมื่อกี้เครื่องเครื่องอยู่ทางนู้นใช่ปะ เอ้ยไม่ใช่ประตูออก เสร็จแล้วเครื่องเดียวที่เหลือปล่อยเพื่อนซ่อมกูรอ กูรอหน้าประตูแล้ว โอเคเพื่อนสู้ๆไปละบ๊ายบาย เห็นไหม <coughs> ประเด็นคือมันหาประตูเจอยัง
มันเจอ
อ่ามันก็ขึ้นบอกเหมือนกันใช่ไหม
เออมันบอกทุกอย่าง
มึงไม่กระจายกระจายไปประตูนู้นกันบ้างเรา อุ้ยตกใจหมด เรียบร้อยผ่านนะครับผ่านเนาะเอ่อผม ไม่ไม่ใช่เป็นคนตกตกใจง่ายแต่แต่แค่ตกใจเสียงนะครับ เสียงไม่แล้วก็อ่าไอ้ตะขอ ไอ้ตะขอที่มันขึ้นมาล็อกใช่ไหมเออ พอเสียงมันแม่งมาพอดีมันขึ้นมาพึ่งมันโผล่ขึ้นมากูก็ตกใจแม่ง jump scare กูอีก เอาล่ะไปดูเพื่อนดูเพื่อนครับคนคนช่วยกันนะ นี่โซอี้ครับอีกประตูนึงอีกประตูนึงนะ ประเด็นกูอยากเห็นผีอยากเห็นปีศาจว่าตัวไหน เออเออหาหาทีที่กูอยากรู้เหมือนกันมันตัวไหน ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยกูอยากรู้เหมือนกันว่าตัวไหนเจอกับตัวอะไร ไม่ดีเลยเลย โอเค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 บอกก็ได้ เออ ไหน ไหนวะ ตัวไหนวะ
ลินลินลิน ลิน
เนี่ยเหรอ
อ่าลินไม่เห็นมือวะ